สวัสดีครับ คลิปนี้ The Gadget นะครับ พามาโพสต์รีวิวนะครับ เจ้านาฬิกา Xiaomi Smart Band หก ซึ่งเป็นตัว Gadget ชิ้นล่าสุดนะครับ ที่เราเอามารีวิวกัน ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ในหมวดหมู่ที่เป็น band ก็คือนาฬิกาข้อมือนะครับ ที่สามารถที่จะวัดอัตราการเต้นหัวใจ หรือวัดการออกกำลังกายในระดับพื้นฐานได้นะครับ ซึ่งเราได้มีการพรีวิวไปแล้วแหละ แล้วก็บอกรายละเอียดทั้งหมดไปแล้วว่าเป็นยังไงเนาะ ครั้งแรกที่ผมพูดไปเนี่ยผมบอกว่าข้อมูลเขาบอกว่าแบตเตอรี่เขาอยู่ได้ สิบสี่ วันนะครับ ก็จากที่ใช้งานจริงๆอ่ะมันอยู่ได้แค่ เจ็ด วันในการเปิดทุกๆอย่างที่ผมเปิดไป รายละเอียดในการเปิดเนี่ย General เนี่ยเปิดทั้งหมดอยู่แล้ว จะมี Advanced เพิ่มขึ้นในบางโหมดนะครับ ใครอยากจะดูว่าผมเปิดอะไรบ้าง ผมไม่พูดถึงในคลิปนี้คลิปนี้แล้วนะ เพราะผมจะพูดในคลิปที่เป็นวิดีโอตัวแอปพลิเคชันไปแล้วนะครับ ไปย้อนหลังดูได้นะ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ อันนี้ก็จะมาเล่าเลยว่าใช้งานเจ้าตัวนี้เนี่ยมามาประมาณ สาม อาทิตย์กว่าๆละ แล้วมีอะไรที่ใช้แล้วถูกใจไม่ถูกใจบ้างนะครับ สายเนี่ยผมกลับมาใช้เป็นสายเดิมของกล่องเขาละ ด้วยความที่จะบอกว่านาฬิกาตัวนี้เนี่ยเขามีคุณสมบัติที่ค่อนข้างจะเพียบพร้อมแล้วนะในการใช้งานชีวิตประจำวัน คือถ้าคนทั่วๆไปที่อยากจะซื้อนาฬิกามาเพื่อจับเรื่องการ walking เรื่องการเผาผลาญแคลอรี่ หรือออกกำลังกายในระดับพื้นฐานตัวนี้ครับพอเพียงไม่จำเป็นต้องซื้อราคาเกินกว่านี้เลย อันนี้แค่ หนึ่งพันเก้าสิบ กว่าบาทก็ตีสักพันหนึ่งนะครับมีทอนรวมค่าส่งก็อาจจะเกินถ้าเกิดซื้อใน Lazada Shopee นะ อันนี้แล้วแต่โค้ดที่คุณจะได้มา แต่ราคาศูนย์อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทประมาณนั้น พอเข้ามาเนี่ยหน้าจอหลักของเขาเนี่ยที่ผมเซตไว้มันจะมีอยู่ สาม หน้าจอ ซึ่งผมไม่ได้เพิ่มเติมอะไรจากหน้าแอปพลิเคชันนะ เพราะว่าไม่ชอบก็จะมีแค่ สาม หน้าจอ แต่ผมจะมีหน้าจอที่ชอบมากที่สุดคือหน้าจอนี้ ก็คือเป็นแอบเป็นเข็มนิดนึง ผมชอบนาฬิกาดิจิตอลที่หน้าจอเป็นเข็มเหตุผลเพราะว่ามันสามารถจะเปลี่ยนเข็มตามที่เราต้องการได้ แต่ตัวเลขธรรมดาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันง่ายเกินไปในการการดูนะ อันนี้แล้วแต่คน ถ้าอันนี้จะเป็น default ที่มากับตัวเครื่องนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าอันเนี้ยถ้ามองทั้ง สาม อันเนี่ย อันนี้ดูง่ายสุด มันจะบอกทุกค่าเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าหัวใจ ค่า step อุณหภูมิอากาศทุกอย่างเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบที่มีเข็มเข้ามาเป็นลูกเล่นให้เรา แบตเตอรี่จะโชว์ไม่ละเอียดขนาดนี้นะครับ อันนี้แบตเตอรี่เขาโชว์อยู่ขีดเขียวตรงนี้เนาะ ขีดเขียวตรงนี้ก็เดาว่าอยู่ประมาณสัก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ หน้าจอดับเร็วผมตั้งไม่ได้ให้มันยาวมาก ต่อมาก็มาดูอันนี้ผมอยู่ในเขตตลิ่งชันนะกรุงเทพมหานครนะครับ ก็จะเห็นว่าอากาศเนี่ยเขาโชว์ว่า อ่า ยู วี เท่าไหร่ เลเวลของตัวลมเท่าไหร่ ความชื้นเท่าไหร่เนาะ อันนี้ผมชอบมากเพราะว่าสามารถดูล่วงหน้าได้หลายวันมาก แล้วก็เราเดาได้ว่าพรุ่งนี้ออกไปข้างนอกหรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดไปทำงานเนี่ยที่ไหนเขตไหนเนี่ยมันมีฝนตกขนาดไหนนะ ไม่ต้องล้างรถมาล่วงหน้านะครับ เขามีแค่นี้สามหน้าจอหลัก ซึ่งสามารถเพิ่มได้ไหมหรือเปลี่ยนได้ไหม ก็ตอบว่าเปลี่ยนได้ในแอปพลิเคชันเหมือนกันนะครับ หน้าจอที่ประทับใจที่สุดคือหน้าจอนี้ รองมาคือ Weather Notification ที่บอกก็คือตอนนั้นบอกไว้แล้วว่าถ้าตัวไหนที่มีการแจ้งเตือนแล้วเราไปเปิดในมือถือเลย ตัวนี้จะถูกล้างค่าอัตโนมัติ ซึ่งอันนี้ถือว่า very good ดีมากนะครับ เพราะว่าเจ้า Huawei ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้มันไม่ล้างค่าต้องมาเคลียร์ในนี้เอง มัน แอบน่ารำคาญใจนิดนึง อันนี้ถือว่าฉลาดดีครับ พอเข้าไปในโหมดที่เป็น status ทั่วๆไปเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ดี ผมชอบในเรื่องของฟอนต์ตัวเลขนะที่เขาบอกมาค่อนข้างจะชัดเจนมากๆ ในเรื่องของ distance ในเรื่องของแคลอรี่เนี่ยฟอนต์มีขนาดใหญ่เนาะตัวอักษรพวกนี้ถือว่าจอคมชัด จอไม่หยาบถึงจะเป็น AMOLED ในขนาดเล็กก็ตามแต่ว่าบอกได้ดีมากเนี่ยคือไม่ต้องเพ่งสายตาดูเลยนะครับยกเว้นสีน้ำเงินนิดนึงเนี่ยเนาะก็รู้สึกว่าเราพอใจกับมันพอสมควร heart rate อะไรพวกนี้ก็ ถึงจอจะเล็กแต่ว่าจัดการหน้าจอได้ดีมากนะครับ การสัมผัสอาจจะยากนิดนึงนะครับ ตรงนี้ต้องกดทุกๆอย่างผมมองว่าภาพรวมการใช้งานเขาค่อนข้างน่าพอใจ สิ่งที่ไม่แนะนำเลยกับเจ้านาฬิกาตัวนี้นะครับ อันนี้ไม่พูดถึงการใช้งานทั่วๆไปแล้วนะ เพราะว่าฟีเจอร์ผมรู้สึกว่าโอเค สิ่งที่ไม่ควรทำกับนาฬิกาตัวนี้อย่างแรกเลยคือ ถ้าคุณซื้อมาแล้วเขาแถมฟิล์ม เช็คให้หนึ่งว่าฟิล์มเขาเป็นฟิล์มพลาสติก ธรรมดา ก็คือพลาสติก glossy พี อี ที หรือว่าเป็นพลาสติกแบบ ที พี ยู ซึ่งถ้าเป็น ที พี ยู เนี่ยครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหม ทิ้งรอยนิ้วมือแล้วก็มีความหนืดเนี่ย เป็นรอยเก็บรอย ซึ่งมันทำให้การสัมผัสของเราอ่ะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ มันก็จะทิ้งคราบด้วย เห็นไหมว่าขอบๆเนี่ยมันใสกว่านี้ แต่พอมาเจอตรงหน้าจอที่ติดฟิล์มเนี่ยมันก็ นิดนึงอ่ะ ก็เลยหงุดหงิดใจในการสัมผัส อันนี้ ไม่ควรทำนะครับ ใช้ไปเลยไปเถอะนาฬิการาคาแค่นี้เอง ถ้าเกิดมันพังเดี๋ยวปีหน้าคุณก็ซื้อใหม่ได้อยู่แล้ว มันแค่พันเดียวเนาะ ต่อมา อ่าสายนะครับ สายเจ้าตัวนี้เป็นสายแท้ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำสายเทียมไปแล้วในคลิปตัวพรีวิวนะ กลับไปดูได้สีน้ำเงิน สายนั้นน่ะเนื้อยางก็จะแข็งกว่า เจ้าตัวนี้เป็นสายยางแท้ที่อยู่ในกล่องนะครับ เนื้อยางนิ่มมาก คือถ้าเราจับเอานิ้วไปลูบตรงนี้เนี่ย เล็บยาวนิดนึงนะ ยังไม่ตัดเล็บ เนี่ย มันจะไม่เจ็บเลย เออแล้วก็ วัสดุเนี่ย ไม่มีขาวๆวอกๆนะให้เห็นนะ คือยางทำได้ดี การถอดถอดนาฬิกาเนี่ยครับ กับสายเนี่ย แค่งัดตรงนี้ ก็ถอดได้เลยเนาะ มันจะมีสลักนิดนึง ไม่ต้องกลัวหักนะครับ งัดเข้างัดออกได้สบายมาก การใส่สายนะครับ การ ล็อกก็ทำได้ง่ายมาก ซึ่งภาพรวมของสายตัวนี้ผมรู้สึกว่า เอ้ย มันมันโอเคกว่าสายที่เป็นสาย accessory ของปลอมแล้วกัน ใช้ว่าของปลอม เพราะของแท้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีใครนำเข้ามาไหมนะที่เป็นสีสีอื่นๆ ถ้ามีคนนำเข้ามาผมว่าก็ถ้ามันร้อยสองร้อยก็อยากจะตกแต่งนิดนึงก็ซื้อได้ครับ เพราะการใช้งานท่านดีมากแล้วใช้ไม่เจ็บมือเลย ต่อมาก็จะเป็นการใช้งานของเจ้าที่เป็น ตัวการวัดออกซิเจนนะครับ หรือว่าการวัดตัว heart rate sensor มองว่าทำงานได้แม่นยำ แต่จุดที่น่ารำคาญก็มีนิดนึงก็คือการวัดบางทีเนี่ย เราเดินวัดไม่ได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับกันนะว่ามันเป็นเรื่องของ accuracy ก็คือความแม่นยำของอุปกรณ์ ซึ่งเขาต้องการให้มันแม่นยำสูงอะแหละ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการหยุดนิ่งสักพักหนึ่ง อันนี้ต้องยอมรับให้ได้ถ้าคุณต้องการจะใช้ฟีเจอร์พวกนี้ แต่ถ้าเกิดจะใส่ออกกำลังกายทั่วไป อันนั้นไม่ต้องหยุดนิ่งอยู่แล้วครับ คุณคุณวิ่ง คุณออกกำลังกายได้ปกติ สิ่งที่จะต้องปรับตัวในการใช้งานเจ้าตัวนี้เลยคือ เรียกว่าการสั่น ซึ่งตอนนี้ผมยังเจอความน่ารำคาญหลาย ๆ อย่าง ซึ่งปิดปรับไม่ได้นะ การสั่นของเขาเนี่ยเมื่อกี้จะเห็นว่ามันมีสั่นนิดนึงนะ มีการแจ้งเตือนเข้ามา มันสั่นแรงมาก ๆ แรงระดับที่ว่าที่ผมบอกว่ามันปลุกเราตื่นได้เลย นั่นแหละครับ ก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เอ้ย มันน่ารำคาญไปนิดนึง เพราะว่าถ้าปลุกเราสั่นได้เนี่ย อารมณ์เหมือนคนต้องมาตบแขนเราแรงๆอะประมาณนั้น อืม อันนี้ต้องต้องโอเคกับมันก่อนนะ ถ้าเกิดคุณไม่ทำการปิดนะครับ ไม่เปิดไอตัวเขาเรียกว่า ดี เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ก็คือการปิดแจ้งเตือนห้ามรบกวน จะอยู่ในนี้ setting นะครับ ดี เอ็น ดี ห้ามรบกวนเนี่ย เราสามารถ custom ได้ตอนนี้คือตอนช่วงสี่ทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้าผมเซตว่าไม่ให้รบกวน อันนี้ทำได้ แต่คือคุณต้องตั้ง manual อย่างนี้นะ หรือ keep ดี เอ็น ดี on ก็คือจะไม่มีการแจ้งเตือนเราอีกต่อไปเลย ตลอดเวลา อันนี้โอเคหรือเปล่า ต้องถามหลาย ๆ คนที่ที่อยากจะใช้นะครับ ถ้าเกิดปิดแจ้งเตือนแล้วมีแค่หน้าจอขึ้นมาแวบๆเนี่ย บางทีก็เราก็ไม่รู้ว่ามีการแจ้งเตือนเข้ามาจริงๆ เพราะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยผมลืมในการรับสายโทรศัพท์มือถือ เจ้าตัวนี้มันเตือนให้เรารับสายให้ทัน เพราะว่าเขาสั่นที่ข้อมือเรา เออ อันนี้ก็ก็ต้องเทรดกันนะว่าข้อดีข้อเสียตรงนี้ที่สั่นแรงกับไม่สั่นเลยจะต้องเลือกอะไรนะครับ ต่อมาก็เพิ่มเติมนะครับที่แนะนำเลยก็อยากจะให้มีการตั้งค่าตรงนี้ของทุกคนที่เหมาะกับการใช้งานจริง ๆ เพราะว่าตอนนี้มันมีเพิ่มมา ห้า ตัวที่เราไม่ตั้งในตัวนาฬิกานะ เราสามารถตั้งในตัวแอปพลิเคชันได้ เพื่อจัดเรื่องของการใช้งานให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ก็คือมันจะเป็น สาม หน้าจอหลักแหละครับ สามารถจะปรับแต่งได้ว่าเอา weather ออกไหมเอาอะไรออกไหมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ภาพรวมผมให้กี่คะแนนสำหรับเจ้านาฬิกาตัวนี้กับราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะ ผมให้อยู่คะแนนอยู่ประมาณ สามจุดห้า แล้วกัน ผมขอตัดไป หนึ่งจุดห้า คะแนน ประเด็นที่จะตัดข้อแรกเลยคือสั่นแรงเกินไปนะครับ มันมันน่ารำคาญนิดนึง ประเด็นสองคือความหนาของเจ้านาฬิกาตัวนี้เนี่ย มีความหนาเกือบเกือบหนึ่งเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยววัดให้ดู อุ้ยหนึ่งเซนพอดีอะประมาณนั้น อาจจะเกินด้วยเนี่ย จากหน้าจอบนสุดนะครับจนกระทั่งถึงจุดล่างสุด และอันนี้หนึ่งเซนแค่ตัวเรือนนะ ถ้าคุณมามองดีๆนะ มันจะมีตุ่มออกมานิดนึงเห็นไหม ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งเวลาวางกับแขนเราอะครับ มันจะวางในลักษณะแบบนี้นะครับ พอวางแล้วเนี่ยมันจะกดลงไปที่แขนเราเห็นไหม เห็นรอยไหมครับ มันจะกดไป พอกดไปเนี่ย แล้วเวลาใส่ให้แน่นเนี่ย มันเหมือนมีอะไรมากดแขนเราตลอดเวลา อันนี้เป็นจุดติงที่สองที่ผมรำคาญมากนะครับ พอพอวางตรงนี้เนี่ยเห็นไหม แล้วทั้งวันน่ะ อันเนี้ยรู้สึกว่าแบบ มันเหมือนมีใครมากดแขนเราตลอดเวลา ซึ่ง มันสามารถจะเปลี่ยนได้ เพราะหลายๆยี่ห้อทำกันก็คือเปลี่ยนตรงนี้เป็นกระจกเรียบๆนะครับ ให้เสมอกับเจ้าพาเนลด้านล่างนะ ตรงนี้นะ ไม่ต้องนูนออกมา มันจะโอเคกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดติงที่สอง จุดติงที่สามก็คือ อันนี้เพิ่มเติมจากเรื่องดีไซน์ตรงเมื่อกี้ก็คือ ความหนาตรงนี้หนาเกินไป ทำให้เวลาเราปัดหรือว่าโดนอะไรเนี่ย มันแอบ รู้สึกว่า เฮ้ย เรือนมันเล็กอะ เราคาดหวังว่ามันจะไม่หนาขนาดนี้ อันนี้เป็นความคาดหวังของเรา อีกจุดหนึ่งที่พ่วงมาในข้อสามนั่นก็คือ อ่า ขอบตรงเนี้ย พูดถึงเรื่องดีไซน์เหมือนกันนะ ขอบตรงเนี้ย มันเป็นขอบพลาสติกเนาะ แล้วก็ขึ้นมาเป็นขอบจอตรงเล็บผมเนี่ยเห็นไหม มันเป็นสอง step ทำให้เวลา touch บางทีอะเราแบบไปโดนเนี่ย มันเป็นสองขอบแล้วมันเจ็บ มันไปโดนแบบไม่ตั้งใจอย่างเงี้ยครับ อืม อันนี้ก็เป็นจุดที่ติง ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ที่ดีไซน์ทั้งหมดเลยของเจ้านาฬิกาตัวนี้ ถ้าแก้เรื่องของตัวนี้ให้เรียบเนียนได้ แก้เรื่องขอบที่มันเป็นชิ้นเดียวกันได้ ผมมองว่าโอเคมาก แล้วกับหน้าจอที่มันขนาดเท่านี้นะ อาจจะมีเรื่องอักษรที่ขึ้นไม่หมดอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ไป แต่ว่ามันก็แลกกับความกระทัดรัดความสะดวกในการใช้งาน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะแชร์ว่าเราใช้งานประมาณหนึ่งเดือนแล้วเนี่ย เราเจอจุดดีจุดด้อยอะไรบ้าง จุดดีก็เรื่องของดีไซน์ เรื่องของราคาที่มันสมเหตุสมผลมีฟีเจอร์ที่ครบครันครับ ประมาณนี้ครับ ยังไงใครที่มีคอมเมนต์หรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะพยายามหาคำตอบให้มากที่สุดแล้วกันนะครับ แล้วก็เรือนนี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ ผมจะขายออกไปครับ เพราะว่าจะหาของเล่นชิ้นใหม่มาทำคลิปต่อครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ